ค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ ใบงานชิ้นนี้นะคะ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอักษรต่ำ ซึ่งอักษรต่ำอักษร สูง แล้วก็อักษรกลางนะคะ โดยที่ แต่ละอักษรจะมีใบงานครูจะเย็บไว้ให้เป็น2แผ่นนะคะ แผ่นแรกเป็นด้านหน้าให้นักเรียนตกแต่งให้สวยงามนะคะย้ำอีกรอบตกแต่งให้สวยงามระบายสีนะคะ ตัวหนังสืออันไหนที่มัน เห็นมองเห็นไม่ชัดให้ลูกเขียนตามรอยเลยนะคะ ส่วนด้านในจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ให้นักเรียน เขียนตามรอยนะคะ ตามรอยพยัญชนะ ใน ตรงนี้กรอบสี่เหลี่ยมนี้ได้เลยค่ะ แล้วหลังจากนั้นให้ลูกระบายสีทุกอันเลยนะคะ ทุกกรอบเลย ทำอย่างเงี้ย ทั้งอักษรต่ำ อักษรสูงและอักษรกลางนะคะทำ ครูที่ครูแจ้งไว้ให้ทำเตรียมไว้ เมื่อนักเรียนทำเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะมาทำกันค่ะ อันนี้นะคะ สมมุติว่าคุณครูได้ระบายสีเสร็จเรียบร้อยนะคะ สวยงามไหมคะ ระบายสีทั้ง ด้าน ตรงนี้ปกตรงนี้แล้วด้านในนะคะ แล้วที่ตัวหนังสือคุณครูก็ได้เขียนตามรอยเรียบร้อยสวยงามนะคะ ต่อไปเราจะ เริ่มลงมือทำขั้นต่อไปนะคะ ตอนนี้นะคะเรามาเริ่มทำกันก่อนเลยนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มทำอุปกรณ์ที่นักเรียนต้องมีนะคะ 1คือมีดคัตเตอร์นะคะ มีดคัตเตอร์ แล้วก็ไม้บรรทัดนะคะ ในการทำให้ระมัดระวังด้วยนะคะ ผู้ปกครองอาจจะช่วยน้องทำ ด้วยนะคะ เพราะว่าอาจจะมี เพราะมีดคัตเตอร์เป็นของมีคมอาจจะ บาดมือได้นะคะ ให้ผู้ปกครองช่วยทำได้ค่ะ และที่ขาดไม่ได้คือกรรไกรนะคะ สิ่งแรกที่เราจะทำนะคะ ให้ลูกหยิบชิ้นนี้ขึ้นมานะคะ ที่เป็น กรอบสี่เหลี่ยมเป็นตารางเป็นช่องๆนี่นะคะ เห็นเส้นสีดำทึบตรงนี้ไหมคะ นักเรียนต้องใช้กรรไกรนะคะ ตัดตามรอยนะคะ ให้เป็นกรอบนะคะ เราเริ่มตัดกันเลยนะคะ ตัดให้หลุดออกจากกันเลยนะคะ ตัดแบบนี้นะคะ ก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เมื่อได้แบบนี้ปุ๊บนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าตรงนี้นะคะ จากตรงนี้เห็นไหม ตรงที่ ข้างล่างเนี่ยจะเป็น รอย จุดเป็นรอยปะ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 มาจนถึงตรงนี้นะคะเป็นรอยปะ ตรงข้างบนนี่เหมือนกันเป็นรอยปะนะคะข้างบนไก่เนี่ยจะเป็นรอยปะให้เราเอาไม้บรรทัดทาบนะคะ แล้วก็ใช้คัตเตอร์ของเรานี่แหละ กรีดเส้นตามรอยประนี่นะคะ กรีดให้มันขาดออกจากกันเลยนะคะ กรีดอย่างนี้เลยนะคะ กรีดมาถึง ตรงนี้นะคะ กรีดถึงตรงนี้นะไม่ใช่กรีดยาวทั้งหมดกรีดถึงตรงจุดนี้พอนะคะ ด้านบนก็เหมือนกันด้านบนที่ อยู่ด้านล่างของ กู้เรือกับเต่านะคะมันจะมีนะคะนักเรียนเมื่อกี้คุณครูลองทดลองทำดูแล้วถ้าทำแบบ ใหม่ของคุณครูนี่จะง่ายกว่าก็คือเราเอาแผ่นเนี้ย ที่เราตกแต่งที่เป็นคุณครูบอกว่าเป็นหน้าปกพับครึ่งพับครึ่งอย่างนี้ปุ๊บรีดมันจากนั้นเอางานชิ้นงานที่เราตัดเมื่อกี้ เอาไปทาบติดเลยทาบไว้ ทาบนะคะแล้วก็ติดตรงไหนเอ่ยตรงตัวเต่านี่ค่ะตรงเต่าตรงนี้นะ แล้วก็ติดตรงช่องตรงนี้ติดกาวนะคะทากาว ทากาวตรงตาแก่ตรงนี้ส่วนด้านซ้ายมือติดตรงคำว่ากู้เรือนี่นะคะแล้วก็ติดตรงที่เป็นนกติดด้านในนี่นะคะให้มันติดไปกับแผ่นต้นขั้วมันแล้วก็ไก่แจ้ ลักษณะงานของเราที่ได้มาก็จะเป็นแบบนี้นะคะเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้ อยู่นะคะคุณครูขอปรับนิดนึง เป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้เลยนะคะ ส่วนที่ เป็นสองแผ่นข้างบนนี้จะไม่ติดกาวนะคะ ตรงกลางนี้ก็ไม่ติดกาวสองแผ่นด้านล่างนี่ก็ไม่ติดกาวลักษณะชิ้นงานก็จะออกมา ถ้าเราพับเก็บอย่างนี้ เราพับอย่างนี้นะคะ พับอย่างนี้แล้วกางออกมามันก็จะเป็นลักษณะ แบบนี้นะคะเห็นไหมคะสวยไหมคะและหลังจากนั้นเราก็จะมาอ่านคำศัพท์พร้อมทั้งเขียนลงไปในสมุดค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มอ่านคำศัพท์กันเลยนะคะ คำที่หนึ่งนะ คำที่หนึ่งนะคะขอปรับกล้องนิดนึงคำที่หนึ่ง คำว่า กู้เรือ กู้เรือกออูกูไม่โทกู้รอเอือเรือกู้เรือ กู้เรือ กู้เรือคำที่สอง กอก่อไฟกออกอไม่เอกก่อฟอไอไฟก่อไฟ ก่อไฟคำที่สามอาตีอาตีออาตออีตีไม่จัตวาตีอาตีอาตีคำที่สี่เต่าตอเอาเตาไม่เอกเต่าเต่าตอเอาเตาไม่เอกเต่า คำที่ 5เป่าปี่ เป่าปี่ปอเอาเปาไม้เอกเป่าปออีปีไม้เอกปี่เป่าปี่ เป่าปี่คำที่6ปออาปา ปอเอาเปาไม้โทเป้าปาเป้าปาเป้าปออาปา ปอเอาเปาไม้โทเป้าปาเป้าปาเป้า คำต่อมาคำที่7นะคะไก่แจ้ไก่แจ้กอไอไก่ไม้เอกไก่จอแอแจไม้โทแจ้ไก่แจ้คำที่8เจ้าจ๋อเจ้าจ๋อจอเอาเจ้าไม้โทเจ้าจออจอไม้จัตวาจ๋อเจ้าจ๋อเจ้าจ๋อคำที่9ไฟฟ้า ไฟจ้า ไฟจ้าก็ฟอไอไฟจออาจาไม้โทจ้าไฟจ้าไฟจ้าต่อไป คำสุดท้ายคำที่10ตาแก่ ตาแก่ตออาตากอไอแกไม้เอกแก่ ตาแก่หลังจากเราได้แบบนี้อ่านเรียบร้อยแล้วนะคะนักเรียนก็จะเอามาเขียนลงในสมุดเล่มทอทหารของเรา สมุดเล่มทอทหารหรือเล่มภาษาไทยแบบนี้นะคะก็จะเปิดไปนะคะ เปิดไปแล้วก็เขียนวันที่ก่อนนะคะเขียนวันที่ให้เรียบร้อยแล้วก็ อันนี้คุณครูเขียนนะคะเขียนเรียบร้อยเมื่อกี้ครูโดยการเอาคำศัพท์นะคะทั้ง10คำนะคะมาเขียนลงในสมุดเล่มทอทหารคำที่1นะคะก็จะเป็นคำว่า กู้เรือกู้เรือ ก่อไฟก่อไฟ อาตีอาตี เต่าเต่า เป่าปี่เป่าปี่ปาเป้าปาเป้าไก่แจ้ไก่แจ้ เจ้าจ๋อ เจ้าจ๋อ ไฟจ้า ไฟจ้า ตาแก่ ตาแก่แล้วข้างล่างนี่นะคะให้นักเรียนเขียนชื่อเด็กชายอะไร เด็กหญิงอะไร อย่างนี้นะคะให้นักเรียนเขียนแล้วนักเรียนลองฝึกอ่านส่งคลิปมาให้คุณครูด้วยนะคะ วันนี้อักษรกลางของคุณครูเสร็จเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวไปต่อกันที่อักษรสูงและอักษรต่ำนะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ